สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาพักอยู่ที่ โรงแรม Kenaray Farmstay นะครับในกาญจนบุรีนะครับ ก็ เป็นบังกะโลสไตล์อยู่ในป่าครับ นะครับ แล้วก็ติดกับแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ นี่ทางด้านหลังนี้นะครับ ก็ ตอนนี้น้ำลงอยู่นะครับ แล้วก็มีชิงช้าน้ำมีอะไรต่างๆนะครับ ก็ วันนี้มากันทั้ง ครอบครัวเลยครับ ทั้งหมด เกือบ 20 คนนะครับ ที่นี่มี ห้องพักอยู่ 7 ห้องนะครับ ก็ เหมาหมดเลยนะครับ ก็ที่พัก อยู่ด้านหลังนี้ นะครับ ก็ ขึ้น 3-4 ห้องที่ติด แม่น้ำนะครับ แล้วก็ขึ้นเขาไปเรื่อยๆเป็นชั้นๆนะครับ แล้วก็แต่ละห้องเนี่ยก็จะเป็นชื่อสัตว์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแพนด้า เป็น ฮอร์นบิลนะครับ เป็นกระต่ายเนาะ เป็นเสือดาว ยีราฟนะครับ ก็มีทั้งหมด 7 ห้องนะครับ ก็ ถือว่าใครที่ชอบพักอยู่กับธรรมชาตินะครับ น่าจะชอบสถานที่แบบนี้นะครับ คือตั้งอยู่ในป่าเลยนะครับ แล้วก็บังกะโลนี้ก็ แต่งให้มัน blend เข้ากับ ธรรมชาติ นะครับ ตอนนี้ประมาณ 6:15 ครับ ยังไม่มีใครตื่นเลยนะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ ว่ามีกิจกรรมหรือมีอะไรในโรงแรมที่ให้เราได้เที่ยวบ้างนะครับ บอกว่ายุงเยอะจริงๆ ยุงกัดตลอดเลยนะครับ ไปเดี๋ยว ห้องผมนะครับ นี่ห้องผมที่พักเนี่ยพักห้อง Rabbit นะเดี๋ยวเรา พาขึ้นไป ที่บนห้องกันเลยดีกว่านะครับ ที่นี่ก็ มีฟาร์มนกยูงด้วยนะครับ ใครที่ชอบนกยูงก็ มีนกยูงหลายสิบตัวเลยอยู่ในบริเวณนะครับ มีทั้งอยู่ในกรงแล้วก็ ที่ ปล่อยให้เดินไปเดินมา นี่ ทางเดินเป็นหินเลย นะนี่ห้องฮอนบิล จะมีสัญลักษณ์ ติดอยู่ที่หน้าห้องนะครับเป็นรูปสัตว์ เมื่อวานมาฝนตกทั้งวัน ฝนตกทั้งวันเลยนะครับก็อากาศเย็นอยู่ แต่ก็จะแหม่ ลื่นนิดหนึ่งนะครับมัน เป็นหิน นี่ ห้องนี้ห้องเลียวพาดครับ นะ ห้องเสือนะนี่ห้องเสือนี่ห้องกระต่าย นะครับตรงนี้ก็เป็นลานทานอาหารเช้าครับ แล้วก็มีกรงนกยูง แล้วก็เหมือนมี ตัวนั้นน่าจะนกกระเรียนญี่ปุ่นหรือเปล่า เดี๋ยวแพรพาไปดู นี่นกยูง นี่ครับนกกระเรียน เนาะ น่าจะใช่นะเนี่ยเหมือนที่เห็นเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่น นี่ก็บาร์ครับ จุดที่เราทานอาหารเย็นกันเมื่อวานนะครับก็ มา ค่อนข้างสะดวกนะครับขับมาประมาณเกือบ2ชั่วโมงจากกรุงเทพมาเรื่อยๆสบายๆก็ มาถึงที่นี่แล้วนะครับก็มาทาง แก่งกระจาน ถนนดีครับ ครับกลับเข้าห้องก่อนครับฝนลงเม็ดปล่อยๆเล็กน้อย นี่ ห้องกระต่าย นี่เข้ามาในห้องกระต่ายนะครับนี่ ที่วางของรกหน่อย ห้องน้ำ ห้องน้ำสวยครับ modern เลย shower แล้วก็จาก sink มองออกไปได้ด้านนอกนะฮะ นี่หนึ่งเตียง แล้วก็ ข้างบนครับขึ้นไปมี ฟูก นอนอีก2ที่ แล้วก็ระเบียง ห้องนี้ก็ จะเห็นวิว ไกลๆหน่อยเห็นแม่น้ำ นี่ แล้วก็มีอ่างไม้ไว้แช่น้ำสวยๆสวยๆนะ นี่ โอเค ตะกี้เราไปดูห้องกระต่ายมาแล้วฮะอันนี้มาดูอีกห้องหนึ่งที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยฮอนบิลครับ ฮอนบิลเป็นไง นี่ ฮอนบิลก็ห้องน่าอยู่ขึ้นมากว่ากระต่ายเยอะเลยนะฮะ มี duplex ข้างบน มีโถงมีห้องครัวมี โต๊ะกินข้าวแล้วก็ เตียง queen size ครับ2เตียงแล้วก็วิวนี่ วิวเข้ามาใกล้แม่น้ำขึ้นอีกนิดนึงแล้วนะครับอันนี้วิวสวยเลยก็ น่าอยู่กว่าห้องกระต่ายเยอะเลย ลง step ลงไปก็มีครัวแล้วก็ห้องน้ำครับ ห้องนี้ก็ ให้หลานๆ5คนมาอยู่ นะครับก็ ห้องค่อนข้างเละเทะนิดหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูห้องใหญ่สุดกันนะครับเป็น type ใหญ่สุด 3-4 หลังเรียงกันอยู่ข้างหน้า นะครับ รู้สึกจะเป็นห้องยีราฟนะเดี๋ยวเราไปดูห้องยีราฟกัน นี่ยีราฟ ถัดลงมาอีกหลังหนึ่ง อ่ะ นี่ยีราฟ โอ้เลยเอาคล้ายๆกันเอ๊ะ ก็เท่ากันเนี่ยเหมือนฮอนบิลเลยก็คือฮอนบิลยีราฟแพนด้า สไตล์เดียวกัน ยีราฟอ๋อเหมือนกันอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นสี่หลังที่เรียงหน้า แม่น้ำก็คือเป็น type ที่ใหญ่สุดแล้ววิวดีสุด โอ้ว้าว เอาแล้วเดี๋ยวเรามา ทานอาหารเช้ากัน ดูซิอาหารเช้าของเราเป็นยังไงบ้าง อ๋อเป็นเซตอย่างนี้เหรอ อ๋อเป็นเซตอย่างนี้ โอ้ อันนี้ก็อีกหนึ่งอาหารเช้าเรา กึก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  มาแล้วชุดอาหารเช้าเรา อะไรอ่ะ อันนี้ปลาท่องโก อันนี้เหมือนหนมเข่ง
ขนมเข่งอ่ะสังขยา
หนมเข่งมากสังขยา
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ อันนี้ไข่ ไข่หงส์
ไข่หงส์
อันนี้ โอ้
ไข่นกกระทาปะไข่หงส์ต้องใหญ่กว่านี้ป่ะปะ
ขนมครก
ไม่มีข้างในไม่มี
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง เอ๊ะ อันนี้เขียวๆอะไรอ่ะ
หนมถ้วย
อ๋อ เป็นแป้งๆ อันนั้นก็คือขนมถ้วยโคตรอร่อย บาย เจ๊ทุเรียนเจ๊ทุเรียนข้างๆ แล้วก็น้ำเต้าหู้หนึ่งห่อครับ จริงๆก็มีข้าวต้มหมู ให้เลือกด้วยเนาะเติมได้นะครับ แล้วก็ กาแฟ ที่นี่ใช้กาแฟแคปซูลของ Duchess วูบ อันนี้ เอาแล้วครับนี่เดี๋ยวเรากำลังจะไปล่องเรือกันที่เขื่อนแก่งกระจานครับ มี นั่งรถของโรงแรมไปประมาณ10 นาทีนะครับไปถึงจุดที่เราขึ้นเรือกันแล้วก็ จะมีส่วนหนึ่งที่ นั่งบนเรือนะครับอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะให้ปล่อยลอยไปตามน้ำนะครับเราก็จะไปด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า วิวทิวทัศน์มันจะสวยงามขนาดไหนนะทุกคนตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่แล้ว นี่มาแล้ว ระวังรถเอา เดี๋ยวนั่งคันผู้ใหญ่ไปแล้วกัน ถึงแล้ว โอ้วันนี้น้ำเชี่ยวมากครับ แล้วก็ จุดที่เรากลับรีสอร์ทก็เป็นจุดที่น้ำแทงมาพอดีก็ทำให้ ถ้าเลยไปแล้วเนี่ยเลยไปไกลเลยนู่น เลยไปถึงเขื่อนเพชรเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น มาถึงแล้วนี่ต้องเกาะให้ดีๆ ไม่งั้นนะวนไปไกลเลยฮะ แต่มันดี น้ำเย็น สนุกมาก อย่างนี้ห้ามพลาดครับ ถ้ามาที่นี่ต้องมาลอยคอใน แม่น้ำเพชรบุรีครับ
อุ้ยเหนื่อยมากเลยนะ like ไม่ต้อง exercise
Two, three.
Beautiful 3 2 1 woohoo!
เหมือนมันกระโดดไงว่ามันกระชาก
เช้านี้นะครับ วันสุดท้าย เดี๋ยวเรา รอตักบาตร พระ นะครับ 7 โมงเช้าที่ริมน้ำเลยนะครับ นี่เช้านี้ น้ำลงเยอะเลย เห็นพื้น น้ำเห็นตัวสาหร่าย มาเป็น แพเลยนะครับฝั่งโน้นเมื่อวานจุดที่เรา เล่นน้ำกันก็ น้ำลงมา เหลือแค่หน้าแข้งเอง อากาศดีดีเช้านะครับน้ำใสแจ๋ว น้ำเย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวเรารอใส่บาตรกัน มาแล้วครับพระมาแล้ว เรือยนต์มาเลย ว้าว ได้ครับ มีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ครับในห้องนี้คือเตียงและฟูกที่ปูนอนนี่เองเดี๋ยวเราพาไปดูเตียงก่อน นี่ เตียงที่นี่ ไม่ใช่เตียงธรรมดาด้วยมิน่านอนสบายเชียวนะครับนี่ ปึ๊บ นี่ครับ ก็เป็นเตียงที่เราเห็นที่ขายอยู่นะครับ เป็น Pocket Spring แล้วก็เป็น Memory Foam นะ มันก็นุ่มแน่นครับ นอนสบายเลยนะครับ วันแรกที่มาถึงนั่งบนเตียงปุ๊บ รู้สึกได้เลยว่ามันไม่ใช่ mattress ไม่ใช่เตียงธรรมดาที่โรงแรมทั่วไปใช้ นะ แล้วก็ฟูก นี่ ฟูกที่ปูนอนครับ เป็นของไอเกีย นะตัวนี้ที่บ้านก็ใช้อยู่ นี่ ใช้ดี นี่ครับก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งของการมาพักผ่อนที่นี่ครับ นอนสบายแน่นอน โอเคครับ ก็นี่คือทั้งหมดของ Kenaray Farmstay นะครับ ก็ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจอยู่ในป่า แล้วก็กิจกรรมทางน้ำที่เราไปเล่นกันเมื่อวานนะครับลอยคอในแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ อันนี้ต้องถือว่าถ้ามาแล้วเนี่ยห้ามพลาดเลย แล้วก็ในเรื่องของการทำบุญนะครับ เมื่อเช้าได้ทำบุญครั้งแรกเลยนะทำบุญริมแม่น้ำครับนะครับ ก็ อยู่ในกรุงเทพไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ทำบุญตักบาตรในตอนเช้านะครับ มาต่างจังหวัดแบบนี้ได้ทำบุญด้วยได้เที่ยวด้วยนะครับ ถือว่า บอกว่าครอบครัวไหนนะครับ หรือใครที่ชอบที่มาเที่ยวธรรมชาติแบบนี้เนาะไม่ว่าจะอยู่เงียบๆในห้องพัก หรือว่าจะออกไปทำกิจกรรม adventure อะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แนะนำครับ Kenaray Farmstay ในจังหวัดเพชรบุรีครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ